แล้วซับอนันต์ฟ้า
ขอบคุณทีมงานทรัพย์อนันต์ฟาร์มครับเสียสอทอมือครับในส่วนของทางด้านคู่ที่ 14 ครับมาดูกันสิว่าเที่ยวนี้ก็บอกว่าแชมป์ชนแชมป์เคยเป็นแชมป์ทั้งสองสนามครับสาวคำไหลจากทางด้านท่าเมืองดอนมดแดงอุบลราชธานีครับจากเรือจากรถสู่เรือครับจากทีมงานจิรัตติการนาวาบุญทริกครับจากรถสู่เรือมาดูกันสิว่าจากรถสู่เรือนั้นจะทำได้ดีขนาดไหนในเมื่อว่าสาวคำไหลครับไม่ยอมลดลาวาศอกครับใช้ซอกคอกันมาแล้วครับรักกระดอกกอดคอกันมาเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีกระเทยดูฟรีพระแม่ชีไม่อาบัติเลยเว้ย
เขาเจ้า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  เขาเจ้าเขาเจ้า ไม่กลางเขาเจ้า
เราสูสีจะสูสีกันอยู่ดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะเป็นที่หนึ่งใครจะเป็นที่สองจะคู่กี้จี้มากอดคอกันใส่ซอกคอกันมาดอกน้ำแดงสาวอะไรก็มาระเบิดครับรองน้ำแดงก็แรงขึ้นมาแรงที่มาที่ฉันนะครับได้เลยสาวเกียรติการนาวาจากบุตรนี้ก็ไม่ยอมทดลามาสองเจอกันหนีออกมาก่อนหนีมาหัวเรื่องทุกคนท้ายด้วยกันคู่กี้จี้มาน้ำแตกกระแสเห็นกุ้งหอยกุ้งมาหนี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 ไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะเป็นหมูเป็นกาเป็นวัวลงมาทางเธอหลงทางเสียเวลาหลงจิตอย่างเสียอนาคตหนึ่งมีสองหนึ่งหนึ่งมีสองสองมีสามสามมีสี่คู่จริงๆแล้วก็3
หมดแล้ว ลอกอยู่
ปีต่อมา
แล้วเว้ย3 ปีต่อมาครับเดี๋ยวทันใจไหวทันจ๋าเดี๋ยวทันใจไหวเหมือนก็หกสาวคำไหลไม่ว่าจะเป็นคำไหลจิรัติการนาวายอมไม่ลดนาวาศอกครับให้จังหวะ3ตามจังหวะ4เคาะป๊อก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 อีกทีหนึ่งจิรัติการเริ่มจะไหลหัวเรือสาวคำไหลจะเข้าคำไหล
ขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้ ขึ้นไว้ขึ้นไว้
จะเข้า
คำไหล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 
จะเข้า
แล้วก็
รวด เข้าเส้นชัย
เส้น
ผู้บรรยาย
แป๊ะตาย
ปรากฏว่า
ผลการตัดสิน
อันอยู่นา
ออกมาแล้วครับ
เฮ้าน่ะผู้ใด
จิรัตการนาวาจากบุญลิกลู่น้ำเงินนำไป1
อยู่นาเฮ้าน่ะผู้ใด
แต้มในรอบ